อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นอินเดียแดงเผ่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เนี่ย เราก็มาพูดคุยกันเล็กน้อยจะได้รู้จักกันนะคะ ขอเชิญท่านแรกเลยค่ะ เชิญท่านแรกเลยค่ะ เชิญค่ะเชิญท่านแรกเลยค่ะแนะนำตัวเอาสั้นๆนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อเล่น อันนี้อันนี้อันนี้เรียกอินเดียแดงใช่ไหมคะ
ชนเผ่าครับชนเผ่า
อ๋อชนเผ่านะคะ พี่มาจากคาวบอยเอ่อเป็นของประเทศไหนคะเนี่ยสังสังกัดไหนคะ
อ๋อเห็นอย่างนี้ก็น่าจะเป็นอเมริกันนะฮะ
โอ้โห American City นะคะเชิญขยับมาทางนี้นิดนึงอ่ะเรามีการโพสต์ถ่ายรูปเล็กน้อยค่ะ
อเมริกัน นะครับ น้องน้องถ่ายเลยถ่ายเลยพี่พี่มันมีเวลาน้อย
เดี๋ยว
น้องพี่มีเวลาน้อยนะถ่ายเลยถ่ายเลย โอเคครับอ่าปูนะครับทุกคนรู้จักแล้วนะ
ค่ะ
ตัวเองขอเสียงปรบมือหน่อย
เสียงปรบมือหน่อยอ่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มีโพสท่าถ่ายด้วยเลยค่ะเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะพี่ แนะนำตัวเลยค่ะ
ใครที่ใส่หมวกคาวบอยออกมาเดี๋ยวนี้นะครับ อู อูมาอูมาอูนะครับ
เชิญค่ะ
แล้วก็ใครเปียก เปียกมานะครับ แล้วก็สมเกียรติ มาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆเขาจะโหวตให้นะครับ
อ่า
ขอให้ทุกคนขึ้นมานะครับอูมาครับอย่าอาย
ค่ำคืนนี้นะคะ เรารวมพลคนคาวบอย
ผมผมไม่ใช่พิธีกรนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นพิธีกรเดี๋ยวนี้แหละครับนะครับ
sticky rice
มา
คาวบอย sticky rice ของเราเนี่ยทั้งเหนียวทั้งหนึบเลยนะคะ อันนี้นี่อันนี้หนังเหนียวหรืออะไรเหนียวคะพี่คะ
เหนียวทุกอย่าง
เหนียวทุก เอาเชื่อละอ่ะท่านต่อไปเชิญเลยค่ะพี่เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ เราเรามีคอนเซปต์อะไรบอกไปเลยนะคะโอ้โหนี่เสื้อหนังนะคะ
ครับ
ครบโสดครบโสด
ผมผมทูลเพื่อนทุกคนรู้จักดีครับมาจากเชียงใหม่มาไกลเลยนะจากเชียงใหม่นะฮะเนี่ย
โอ้โหด้วยใจ
ขี่ม้ามาด้วย
โอ้โหสุดยอด
นะฮะ
เอาละค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับผม เจริญศักดิ์เกศสังพันธ์ครับ ชื่อใหม่ชื่อจิตรพลครับ
โอ้โห
ชื่อเล่นชื่อกี้ก็ชื่อโจกครับโอ้ยหลายชื่อโพด
จิต
มอตโต้มอตโต้ อยู่ที่ไหนทำดีที่นั่นครับผม
โอ้โหเขา
มาจากรัฐเท็กซัสครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ท่านต่อไปค่ะ
ครับผมยงนะครับหรือเอกชัยนะครับมาจากโคราชครับ
มาไกลมาไกลค่ะต่อไปค่ะ
มาไกล
ดองครับ
ที่หมาย
ยังยังยัง วิโรจน์อินทราโคกสูงครับ
ค่ะ
มาจากพิมายครับ
โอ้โห
ผมมีคอนเซปต์ของผมคือรองเท้าครับ
สังเกต
ผมบอกว่าผมขอขอบคุณน้ำท่วมพิมายครับเพราะว่าทำไมมีน้ำท่วมผมไม่มีรองเท้าคู่นี้
อันนี้ ของจริงใช่ไหมคะพี่
ของจริงครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ทีนี้ผมจะสอนเด็กๆนิดนึงบอกว่าถ้าอยากให้น้ำท่วมพิมายอีกก็ช่วยกันตัดต้นไม้เยอะๆนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือค่ะเชิญต่อไปเลยค่ะ
ครับผมสราวุธภูลสุวรรณนะครับนามแฝงทุกคนทราบดีอยู่แล้ว ของผมมาเป็นคอนเซ็ปต์ครอบครัวนะครับมาจากตรง
ขอเชิญค่ะ
คือ คือคาวบอยเนี่ย คาวบอยก็คือคนเลี้ยงวัว ทำไมถึงผูกผ้ากำม้า
อ้าวทำไมคะ
เพราะว่าผมเลี้ยงวัวอยู่ในประเทศไทย
นี่
นะครับ แล้วมีเพื่อนจากอาริโซนาโทรมาให้ไปช่วยเลี้ยงวัวที่ อาริโซนาด้วยผมก็ได้พบกับพบรักกับ อินเดียแดง
อินเดียแดงสาวสวยโอ้โห
นะครับ นะครับเผ่าอะไรจำไม่ได้แล้ววันนั้นมันมืดนะฮะ แล้วก็ออกมาเป็นผลผลิต ก็คือเป็นลูกครึ่งนะฮะลูกครึ่งคาวบอยและอินเดียแดง จะมองเห็นขอบคุณมากครับ